ผมพยายามหาใน internet แล้ว ไม่มีภาพไหนที่เหมือนภาพนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นกับตาตัวเองกับภาพต้นฉบับดั้งเดิมจริง ๆ ครับ ภาพที่พี่โอ๊คบอกว่า หาชมได้ยากจริงๆ
ครับ
นะ
ภาพนี้ผมก็ได้มาจากนักสะสมชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งเป็นภาพถ่ายพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 ตอนที่ท่านเป็น วัยหนุ่มนะครับ ก็ทรงเจริญพระชันษา อายุประมาณ 18 นะครับ ยังไม่มีพระมัสสุนะครับยังไม่มี
ครับพระบรมรูปแบบนี้
ท่านยังไม่ได้ไว้หนวดนะครับ แล้วก็ภาพนี้เนี่ย คาดว่าจะถ่ายปีประมาณปี 2414 นะครับ เพิ่งครองราชย์ใหม่ๆนะครับ เพราะพระองค์ท่านครองราชย์ ราชาภิเษกครั้งแรกเนี่ยปี 2411 นะครับ หลังจากนั้นเองก็อยู่ในช่วงที่ท่านเสด็จประพาสอินเดียด้วยนะฮะก็คงได้รับอิทธิพลตะวันตกมากพอสมควรดูจากลักษณะของเครื่องแต่งกายของพระองค์เอง แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในฉากนะครับ และที่สำคัญภาพนี้เนี่ยก็ยังมีตราสตูดิโอคือคนถ่ายเนี่ยก็คือฟรานซิสจิตนะครับ ถ่าย อันนี้จะเป็นการ์ดฟรานซิสจิตยุคแรก ๆ เลยนะครับ
พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 5 มีหลากหลายมากมายที่เราค้นกันเจอแค่พิมพ์ใน internet แต่ภาพนี้ผมว่ารับรองหาไม่เจอแน่นอน ถ้าของแท้ก็อยู่ที่พี่โอ๊คแบบนี้หรอกครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และช่วยกันติดตามด้วยนะครับ พี่โอ๊คจะมีภาพหายากแบบนี้รวมถึงวัตถุโบราณอื่นๆ มาให้ดูกันอีกมากมายเลยครับ